สวัสดีครับผม วันนี้มาลุยครัวบ้านแม่ครับ มาให้แม่ทำกับข้าวให้กินครับ <laughs> แม่ทำกับข้าวอร่อยครับผม มากินฝีมือแม่ผมนะครับเด้อพี่น้อง วันนี้ก็จะเป็นแกงปลาแขยงครับ แกงปลาแขยงใส่หน่อไม้ส้มครับผม อร่อยอร่อยชุ่มคอครับ เป็นไงแม่แซ่บนัว นี่น้ำเดือดพุ่นพานเลยครับผม เดี๋ยวเข้ามาชมบรรยากาศภายในครัวบ้านแม่พร้อมๆกันเลยครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เข้ามาบ้านแม่ครับ เพราะว่าฝนมันตกบ่อยครับผม มีวันนี้ครับเพิ่งได้เข้ามาทำครับผม นี่อันนี้ก็เป็นเครื่องเทศของแกครับ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมกระเทียมครับผม นี่ใบโหระพาครับ ตั้งไฟเลยครับ บรรยากาศหลังบ้านครับ ช่วงนี้ก็เขียวขจีครับ แม่ก็จะเอาหน่อไม้ส้มเตรียมล้างครับ ล้างจักสองสามน้ำพอครับ ไม่ต้องให้รสชาติมันออกหมดครับ ต้องให้เค็มๆเปรี้ยวๆสักนิดนึงแม่ก็จะเอาหน่อไม้ส้มลงไปต้มก่อนเลยนะครับ เพื่อให้หน่อไม้ส้มมันสุกก่อนครับ เพราะว่าปลาเนื้อปลานี่จะสุกไวครับ นี่ก็ทำการล้างปลาครับ ทำความสะอาดปลาอยู่ประมาณ สามสี่ น้ำครับ แม่ก็จะเอาเกลือล้างครับ ทำความสะอาด ไม่ให้มันคาวเนาะพี่น้องแต่ก่อนก็จะเข้ามาทำประจำครับ ครัวอยู่บ้านแม่ครับ เพราะว่าบ้านแม่มีเตาฟืนครับ เตาถ่านครับ ปิ้งเหมาะสำหรับปิ้งย่างครับ นี่ก็ล้างมาได้สักพักนึงแล้วครับ ล้างปลาก็จะเป็นน้ำสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยครับ นี่สะอาดแล้วครับผม ล้างมาอยู่ สามสี่ น้ำ ล้างด้วยน้ำเกลือครับผม ตัวกำลังเครื่องๆเลย น้ำก็เริ่มจะเดือดแล้วครับ น้ำหน่อไม้ส้มครับ แม่บอกว่าหน่อไม้ส้มมีน้อยเกิน เอามาเพิ่มอีกครับ เดี๋ยวทำการล้างครับ ผมก็ชมวิวเลาะบ้านไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ป่าข้าวโพด หน้าเขาปลูกไว้ครับ โดนฝนกำลังงามเลย ป่าเขียวขจีครับช่วงนี้ มองไปหน่อยก็สบายหูสบายตา เข้ามาในครัวเหมือนเดิมครับ หน่อไม้ส้มก็สุกแล้วก็เอาปลาลงไปเลยครับน้ำเดือดพล่านเลยครับผม หลานก็อยากกินไก่ทอดครับ ไปซื้อไก่ทอดมาไว้กินกันครับ กินกันทุกวันกินกันไม่เบื่อครับ แต่ก่อนผมไปโรงเรียนก็ห่อตั้งเมนูไก่ทอดนี่แหละครับไป พอน้ำเริ่มเดือดกับแม่ก็ช้อนฟองออกครับ ฟองที่จะทำให้มันขาวนะครับ เอาออก นี่ออกไม่ยากเลยครับ จับสาดลงข้างหน้าต่างเลยครับ พี่น้อง <laughs> ตอนนี้แม่ก็เริ่มผ่อนไฟแล้วนะครับ ให้ไฟเบาลงครับผม เดี๋ยวจะเอาเครื่องเทศเครื่องแกงใส่ลงไปเลยครับ นี่ตำใหม่ๆครับ หอมครับ เตรียมตักข้าวไว้รอเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันเด้อครับ วันนี้อร่อยแท้ๆครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะขอแม่ใส่ถุงไปกินที่บ้านครับ เพราะว่าหุงข้าวไว้เยอะครับ เสียดายข้าวอยู่บ้านครับ ก็เลยห่อใส่ถุงไปครับ ที่แรกตั้งใจว่าจะมากินนี่ครับ นี่ใส่น้ำปลาลงไปครับ เติมน้ำปลา แล้วแม่ก็จะชอบใส่เกลือด้วยครับ เพราะว่าถ้าใส่เกลือด้วยเนี่ย รสชาติของความหอมความเค็มกับน้ำปลามันจะแตกต่างกันอยู่นิดนึงครับ ถ้าสังเกตดีๆจะรู้ครับผม กลิ่นหอมมาแล้วครับ ส่งกลิ่นหอมเลยครับ ตักข้าวรอเลยครับพี่น้อง ปาดน้ำปลาขวดใหม่เตรียมไว้รอเลยครับ เดี๋ยวจะเติมเกลือลงไปนิดนึงครับผม โอ้กลิ่นหอมดีแท้ๆครับ สุดยอดเลย หิวเข่าเลยครับ แกงยังไม่ทันสุกเลย เดี๋ยวมาเทสดูปลาก่อนครับว่ามันสุกยัง เอาบีบแม่บีบ <laughs> ได้ที่หรือว่าครับนี่ เอาลองชิมดูหน่อยครับ เป็นยังไง แซ่บนั่นแล้วเนาะฝีมือเจ้าของอ่ะ <laughs> เอาขาดครับ ขาดน้ำปลา เติมน้ำปลาลงไปอีกนิดนึง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆผมมึงเด้อครับพี่น้อง เอาเติมน้ำปลาลงไปใหม่แล้วชิมครับ รอบนี้พอดีครับพี่น้อง ใส่ใบแมงลักลงไปเลยครับ หอมเลยครับที่นี่ และแล้วเมนูแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มของแม่ผมก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดแก๊สกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะขอใส่ถุงไปกินที่บ้านครับ เพราะว่าตอนเย็นผมจะกินอาหารอยู่คนเดียวครับ แม่บ้านเขาก็จะไม่กิน ลดหุ่นครับ ซื้อมาครึ่งกิโลครับผม ก็แกงกินครึ่งนึงครับ อีกครึ่งนึงแม่เอาไว้แกไว้ทอดด้วยทำอะไรแกครับ นี่ผมก็จะได้ไปประมาณนี้ครับ ถุงนึงครับผม